น้ำเต้าหู้ถุงหนึ่งครับ
คุณกรณ์
พี่กรณ์คิดดูดีๆนะคะ คนที่เหมาะสมกับพี่กรณ์ ต้องเป็นคนที่เชิดหน้าชูตาให้พี่กรณ์ได้ จะเอาไปควงที่ไหนก็ต้องไม่อายใครเขา
ในดีมบอกว่าแต่งงานกับยิมแล้วจะสบาย แต่งงานกับแม่ค้าแล้วจะหมดตัวไง
พูดแบบเนี้ย คิดจะกลับไปจีบยายแม่ค้านั่นใช่ไหม เขามีผัวไปแล้วจ้ะ พี่จะไปเป็นชู้เขาหรือไง
ปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้ไหมคะร้อนๆเลยค่ะ ปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้จ้า ปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้ไหมคะร้อนๆเลยจ้า
น้ำเต้าหู้ถุงหนึ่งครับ
คุณกรณ์
พี่กรณ์คะทำอะไรอยู่คะ อุ้ย น้ำเต้าหู้ พี่กรณ์ของข้างถนนแบบเนี้ยอย่าไปกินเลยค่ะ เชื้อโรคเยอะ พี่กรณ์คะ เราไปนั่งจิบกาแฟร้านนู้นดีกว่าไหมคะ มีแอร์เย็นๆด้วยค่ะ รับรองว่าดีต่อสุขภาพแน่นอน ไปกันค่ะ ไปค่ะ
ผู้หญิงคนเมื่อกี้ใครอ่ะ
เขาชื่อดีมอะ เป็นรุ่นน้องสมัยเรียนของคุณกรณ์ เห็นคุณกรณ์บอกว่าทำงานบริษัท ตำแหน่งสูง เงินเดือนเยอะด้วย
เขาก็ดูเหมาะสมกันดีเนาะ คุณกรณ์ก็เป็นถึงขั้นผู้จัดการ ส่วนอีกคนก็เป็นพนักงานบริษัท ดูมีอนาคต หน้าที่การงานก็ดีด้วย อย่าเสียใจไปเลยฝน คนเราถ้าเป็นคู่กันแล้วเนี่ย มันก็ไม่แคล้วกันหรอก
เดี๋ยวดิมสั่งเครื่องดื่มให้นะคะพี่กรณ์ ดิมรู้ว่าพี่กรณ์ ชอบ ดื่มอะไร
อ๋อ ขอบใจจ้ะ
พี่กรณ์คะ เราก็รู้จักกันมานานแล้วนะคะ อายุอานามเราก็มากแล้ว ทำไมเรา ไม่แต่งงานกันล่ะคะ
แต่งงาน
ค่ะ ทำไมทำเสียงอย่างนั้นล่ะคะ นี่ อย่าบอกนะคะว่าพี่กรณ์ชอบยายแม่ค้าอะไรนั่นน่ะ ผู้หญิงแบบนั้นนะคะถ้าได้มาเป็นเมีย มีหวังได้ควักเงินเลี้ยงดูหมดกระเป๋าแน่ๆค่ะ ดูก็รู้ว่าหิวเงินจนแบบนั้นน่ะหาเงินมาได้เยอะแค่ไหนก็ไม่พอค่าใช้จ่ายหรอกค่ะ
แต่ฝนก็ขยันมากเลยนะ ตอนเช้าเขาก็ขายน้ำเต้าหู้ ตอนเย็นก็ขายลูกชิ้นปิ้ง
แหมพี่กรณ์คะพี่กรณ์เป็นถึงระดับผู้จัดการนะคะจะมีภรรยาทั้งทีก็ต้องมีให้สมฐานะสิคะ จะไปเอาแม่ค้าข้างถนนแบบนั้นมาเดินควงไม่ได้นะคะใครเห็นเขาก็จะเอาไปนินทาเอา พี่กรณ์คะ บางครั้งความถูกใจก็ไม่ใช่ความเหมาะสมนะคะ พี่กรณ์คิดดูดีๆนะคะ คนที่เหมาะสมกับพี่กรณ์ ต้องเป็นคนที่เชิดหน้าชูตาให้พี่กรณ์ได้ จะเอาไปควงที่ไหนก็ต้องไม่อายใครเขา พี่กรณ์ค่ะ ดิมอยากได้บ้านหลังใหม่อะค่ะ บ้านหลังเนี้ยมันเล็กเกินไปแล้วอะค่ะ
อืม เล็กไปเหรอ
พี่กรณ์ก็ดูสิคะสนามหญ้าก็ไม่มีพื้นที่ใช้สอยก็มีอยู่แค่เนี้ย ถ้าเกิดว่าเรามีลูก ลูกจะเอาพื้นที่ตรงไหนมาวิ่งเล่นล่ะคะ นะคะพี่กรณ์
อืม แต่พี่เพิ่งซื้อรถให้ดีมไปเองนะ นี่จะซื้อบ้านใหม่อีกแล้วเหรอ
แหมพี่กรณ์ เงินเดือนเราสองคนน่ะถ้ากู้ร่วมก็ซื้อบ้านหลังละ 4-5 ล้านได้สบายเลยนะคะ เราช่วยกันผ่อนสองคนไม่เห็นมีอะไรต้องกลัวเลยนี่คะ อีกอย่างเวลาลูกน้องมาบ้านน่ะเราก็จะได้ไม่ต้องอายเขาด้วยไงคะ
เอางั้นเลยเหรอ
ค่ะ
ก็ได้
จริงนะคะ พี่กรณ์น่ารักที่สุดเลยอ่ะ งั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปดูบ้านกันเลยนะคะ ดิมเลือกไว้หลายโครงการเลยมีแต่บ้านหลังสวยๆทั้งนั้น
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณนะคะ
กันบอกแล้วไงว่าถ้าฝนแต่งงานกับกันเนี่ย กันจะดูแลฝนไม่ให้ลำบาก เห็นไหมพอเราสองคนช่วยกันเราก็เรียกลูกค้าได้เยอะขึ้นเวลาลูกค้าเขามาซื้อข้าวแกงร้านของกันส่วนใหญ่เขาก็จะซื้อน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋ร้านฝนด้วย แบบนี้กันว่า เราเซ้งร้านกันดีไหม
อย่าพึ่งเลยกัน ฝนอยากเก็บเงินซื้อบ้านก่อนอะ เราแยกขายกันแบบนี้ก็ดีไปอีกแบบนะลูกค้าจะได้เยอะๆ
<laughs>
ตายแล้ว ผัวก็พ่อค้าเมียก็แม่ค้าเหมาะสมกันดีนะเนี่ย นี่เธอแต่งงานกับพ่อค้าแบบเดียวกันเนี่ย ดีแล้วแหละ ไม่ต้องมักใหญ่ไฟสูงเพราะเธออะไม่เหมาะสมกับผู้จัดการบริษัทหรอก ว้าย โอ๊ยฉันเผลอจับเลยเนี่ยสกปรกเชื้อโรคเต็มเลยอีฉันต้องรีบไปล้างมือแล้วโอ๊ยสกปรกว้าย
ฝนเสียใจไหม ที่คุณกรณ์เขา ไปแต่งงานกับคุณดีม
ไม่เลยค่ะ ฝนไม่ได้ชอบคุณกรณ์เลยนะกัน คุณกรณ์เขาแค่ลูกค้าคนหนึ่งเท่านั้นอะ คนที่ฝนรัก ก็คือกันต่างหาก
จริงนะ
ฝนรักกัน เพราะกันเป็นคนขยันทำมาหากินเหมือนฝนต่างหาก
และนอกจากนั้น เรายังประหยัดมัธยัสถ์เหมือนกัน อยากมีอนาคตที่ดีเหมือนกัน ขอบคุณนะฝน ที่รักกัน
เดม มานี่สิ
มีอะไรเหรอคะ
ทำไมดีมไม่ช่วยผ่อนรถผ่อนบ้านตามที่สัญญากันไว้ รู้ไหมว่าพี่ต้องผ่อนคนเดียวเนี่ย สำหรับพี่มันหนักเกินไปนะดีม
ก็ฉันเป็นเมียพี่ พี่ก็ต้องเลี้ยงฉันสิ
แต่ที่พี่ยอมซื้อเพราะดีมบอกจะช่วยผ่อนไงพี่ไม่ได้เป็นคนอยากได้บ้านได้รถด้วยซ้ำดีม ในดีมบอกว่าแต่งงานกับดีมแล้วจะสบายแต่งงานกับแม่ค้าแล้วจะหมดตัวไงพี่ว่าแต่งงานกับดีมพี่ก็หมดตัวเหมือนกันแหละ
นี่พี่กรณ์ พูดแบบเนี้ย คิดจะกลับไปจีบยายแม่ค้านั่นใช่ไหม เขามีผัวไปแล้วจ้ะพี่จะไปเป็นชู้เขาหรือไง
ดีมมันไม่เกี่ยวกับเขามันเป็นเรื่องของเรานี่ฟังให้ดีนะถ้าดีมยังไม่ช่วยผ่อนเนี่ยเราก็หย่ากัน
พี่กรณ์
ถ้าไม่อยากหย่านะดีมต่อไปนี้ดีมก็ผ่อนรถเองส่วนบ้านน่ะพี่ช่วยผ่อนครึ่งหนึ่ง
โอ๊ยพี่กรณ์แล้วดีมจะผ่อนไหวได้ยังไงเรา
ถ้าไม่ไหวก็ปล่อยมันหลุดไปดีมดีกว่าเป็นหนี้30 ปี
พี่กรณ์ พี่กรณ์ลงมาคุยให้รู้เรื่องก่อนสิฉันเป็นเมียพี่นะ โอ๊ยแล้วจะมาทิ้งฉันกลางทางแบบนี้ได้ไงฉันจะหาเงินจากไหนมาผ่อนเล่า อี โอ้ยสวยเอ้ย หาเงินจากไหนอ่ะ
อืมยี่ห้อนี้หอมเหมือนกันเนี่ย
<laughs>
สีนี้หอมมากเลย
ก็ที่ใช้อยู่ไง
เอาเหรอถึงว่าแหละกลิ่นตัวหอมเลย
ใช่ อันนี้แหละ <laughs> อันนี้ก็หอมนะ คุณกรณ์
นี่ ร้านของพวกเธอสองคนเหรอ
ใช่ครับ
พวกเธอเก่งมากเลยนะ ขยันขันแข็งแล้วก็ ดูเหมาะสมกันดี
แล้วคุณกรณ์เป็นไงบ้างคะ สบายดีเหรอคะ
<sighs> ฉันอยากกับดีมแล้วล่ะ ฉันเลือกผู้หญิงผิดเองแหละ ถ้าตอนนั้นฉันเลือกเธอ ก็คงไม่มาทุกข์ขนาดนี้
จริงๆตอนนั้นผมก็ แอบกลัวอยู่เหมือนกันนะ ว่าฝนเขาจะเลือกคุณกรณ์ เพราะคุณกรณ์อยู่เหนือกว่าผมทุกอย่างเลย ทั้งหน้าที่การงานและฐานะ
นี่ ฉันเลือกผู้ชายที่ขยัน ไม่ใช่เพียบพร้อมทุกอย่าง ฉันไม่ได้ต้องการผู้ชายที่สำเร็จรูป เพียบพร้อม หรือ perfect ฉันต้องการคนที่เติบโตไปด้วยกัน และที่สำคัญ ต้องขยัน แล้วก็รู้จักรับผิดชอบเป็น
เธอคิดถูกแล้วล่ะ ฉันขออวยพรให้พวกเธอสองคนนี่ รักกันแบบนี้ตลอดไปนะ
ขอบคุณนะครับ เลือกคนแบบไหนก็ได้อนาคตแบบนั้น เลือกผิดชีวิตเปลี่ยน น่าสงสารพี่เขาซะจริง เลือกคนแบบไหนก็ได้อนาคตแบบนั้น เลือกคนผิดชีวิตเปลี่ยน
จะไปเอาแม่ค้าข้างถนนแบบนั้นมาเดินควงไม่ได้นะคะ ใครเห็นเขาก็จะเอาไปนินทาเอา อะไรต่อนะ
นี่ฟังให้ดีนะ ถ้าดียังไม่ช่วยผ่อนเนี่ย เราก็หย่ากัน
พี่กรณ์
และ
ถ้าไม่อยากหย่า
โอ้ถ้าไม่อยากหย่า
ต่อไปนี้ดีมต้องผ่อนรถเองอย่างเดียวเข้าอันนี้เลย
โอเค โอเค
นี่ ฉันเลือกผู้ชายที่ขยัน ไม่ใช่ดีพร้อมทุกอย่าง ฉันไม่ได้ต้องการผู้ชายที่สำเร็จรูป หรือ perfect อะไรวะ
แอบกลัวอยู่เหมือนกันนะ ว่าฝนเขาจะเลือกคุณกรณ์ เพราะคุณกรณ์อยู่เหนือกว่าผมทุกอย่างเลย
ฉันไม่ได้ต้องการผู้ชายที่ perfect อะไรวะ
หันเข้าไป
สำเร็จรูป
ร้านของพวกเธอสองคนเหรอ
ใช่ครับ
ลืม อ๋อ